ข่าวสั้นกับ 72 นิวประจำวันที่ 14 กรกฎาคมครับ เมื่อวานนี้เวลา 8:30 น.พันเอกชนินทร์ สิงหนานิติรักษ์ ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ได้กรุณาเป็นประธานในพิธีเปิดการตรวจสอบและประเมินผลการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยปืนใหญ่สนาม ของหน่วยขึ้นตรง ประจำปี 2563 โดยคณะกรรมการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 หลังจากนั้นได้ดำเนินการตรวจสอบและประเมินผล การฝึกเป็นหน่วย กองร้อยปืนใหญ่สนาม ของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 722 ในการตรวจพร้อมรบ การปฏิบัติงานเป็นชุด และการเข้าที่รวมพลขั้นต้น และในวันนี้เวลา 11 นาฬิกา ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 พร้อมคณะนายทหาร ตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำแก่กำลังพลที่เข้ารับการประเมินผลการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยปืนใหญ่สนาม โดยคณะกรรมการกรมทหารปืนใหญ่ที่ 72 ณ สนามยิงปืนใหญ่ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ครับ